สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน ที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและกันทรลักษ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง 45 CZ New ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือจานสีส้ม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะ ดร.กัลยาณี นายกส่งเสริมท่องเที่ยวศรีสะเกษเปิดฝึกพัฒนาศักยภาพ การบริการที่เป็นเลิศเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวค่ะ เมื่อวันที่ 23 มกราคม 2566 ค่ะ ที่ศาลาธม วัดไผ่พัฒนา ตำบลไผ่พัฒนา อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษ ดร.กัลยาณี ธรรมจารี นายกสมาคมส่งเสริมเครือข่ายการท่องเที่ยวจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานในพิธีเปิดการฝึกอบรม โครงการพัฒนาศักยภาพของบุคลากรและผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว หลักสูตรยกระดับฝีมือสาขาการบริหารที่เป็นเลิศ โดยนางทัศนีขจัดมนทินได้มอบหมายให้นายสุจินต์ปัญจา นักวิชาการพัฒนาฝีมือแรงงานชำนาญการ สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 38 ศรีสะเกษเป็นผู้กล่าวรายงาน และมีพระครูโกศลศิกกิจเจ้าอาวาสวัดไผ่พัฒนาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์นำประกอบพิธีทางศาสนา พร้อมด้วยจ่าเอกสมควรสิงห์คำนายอำเภอภูสิงห์ นายปรเมศศรีบูรณ์ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคโนโลยีหลวงปู่สวงวัดไผ่พัฒนา นายสมยศพันมารองผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคโนโลยีหลวงปู่สวง นายพิษณุพวงเพชร นายกิติศักดิ์บุญพุทธ จากสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานนำวิทยากรนักศึกษาและผู้เข้าร่วมฝึกอบรมจำนวนเกือบ 50 คน ร่วมกิจกรรมและร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิด นายสุจินต์กล่าวค่ะว่า สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 38 ศรีสะเกษได้รับการจัดสรรงบประมาณฝึกอบรม ตามโครงการพัฒนาศักยภาพของบุคลากรและผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว หลักสูตรยกระดับฝีมือ สาขาการบริการที่เป็นเลิศ ประจำปีงบประมาณ 2566 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อฝึกอบรมอาชีพเพิ่มทักษะให้กับกลุ่มอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว ให้สามารถพึ่งพาตนเองได้และพัฒนาศักยภาพให้เป็นกำลังแรงงาน ตามความต้องการของตลาดแรงงาน และสามารถนำไปประกอบอาชีพได้อย่างยั่งยืน ซึ่งการฝึกอบรมครั้งนี้สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 38 ศรีสะเกษได้บูรณาการร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลไผ่พัฒนาอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษในการจัดหากลุ่มเป้าหมายเข้ารับการฝึกอบรม โดยได้เริ่มดำเนินการตั้งแต่วันที่ 23 ถึง 27 มกราคม 2566 ระยะเวลาการฝึก 30 ชั่วโมง รวม 5 วัน ซึ่งการฝึกอบรมครั้งนี้มีผู้เข้ารับการฝึกอบรมจำนวน 25 คน แต่มีนักศึกษาเข้าร่วมอบรมด้วยจำนวนรวมทั้งหมดประมาณ 40 คน โดยผู้เข้ารับการฝึกอบรมเป็นสมาชิกกลุ่มท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมวัดไผ่พัฒนา ภายใต้การนำของพระครูโกศลศิกกิจเจ้าอาวาสวัดไผ่พัฒนา ซึ่งทุกคนมีความตั้งใจและมีความมุ่งมั่น ที่จะนำความรู้ด้านการบริการที่เป็นเลิศ เพื่อไปประกอบเป็นอาชีพเสริมหรืออาชีพหลัก สร้างรายได้ให้กับกลุ่มสมาชิก สามารถเลี้ยงดูตนเองและครอบครัว และยกระดับคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นอย่างยั่งยืน ด้านดร.กัลยาณีธรรมจารี นายกสมาคมส่งเสริมเครือข่ายการท่องเที่ยวจังหวัดศรีสะเกษกล่าวว่า วัดไผ่พัฒนาถือเป็นสถานที่ที่สำคัญ เพราะเป็นศาสนสถานที่ขึ้นชื่อ ด้วยเกจิอาจารย์หลวงปู่สวงเทวดาเดินดิน ที่มีญาติโยมเดินทางมาขอพรตลอดเวลา และมีแหล่งท่องเที่ยวหลายแห่งรวมไปถึงหน้าผาพญากูปลี และมีวิทยาลัยเทคโนโลยีหลวงปู่สวงที่มีนักศึกษากว่า 800 คน อีกทั้งยังมีการเตรียมเปิดสอนสาขาวิชาการโรงแรม และการจัดการท่องเที่ยวในปี 2567 นี้ การจัดอบรมการบริการที่มีความเป็นเลิศในวันนี้ จะสร้างความรู้ให้นักศึกษารู้จักวิธีการบริการนักท่องเที่ยว รวมทั้งสามารถที่จะนำความรู้ไปใช้ในการปฏิบัติหน้าที่การงานในอนาคต ซึ่งทางด้านพระครูโกศลศิกกิจหรือหลวงพ่อพุธวายาโมเจ้าอาวาสวัดไผ่พัฒนายังมีความประสงค์อยากให้สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 38 ศรีสะเกษจัดอบรมในเรื่องอาหารการตัดเย็บเสื้อผ้า เพื่อสร้างงานให้กับผู้ฝึกอบรมได้มีอาชีพ ตนในฐานะนายกสมาคมส่งเสริมเครือข่ายการท่องเที่ยว จะได้นำเสนอเรื่องนี้เข้าสู่คณะกรรมการพัฒนาฝีมือแรงงาน เพื่อที่จะของบประมาณในปีต่อไปค่ะ